ถ้าพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่ร่างกายหายไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีชีวิตได้ คุณคิดว่ามันคือตัวอะไร มาดูกัน สิ่งมีชีวิตนี้ หน้าตามันอาจจะคล้ายกับจระเข้หรือกิ้งก่า แต่มันไม่ใช่ทั้งสอง เพราะมันคือ scp หกแปดสอง หรือ Hard to Destroy Reptile ชื่อจะอ่านยากไปไหน ผมเชื่อว่าเป็น scp อีกตัวที่ฝูง People พูดถึงค่อนข้างที่จะเยอะ มันถูกจัดให้อยู่ในหมวดของเคเตอร์ สิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุด มันถูกเจอครั้งแรกในแม่น้ำแห่งหนึ่ง ที่มีถ้ำขนาดใหญ่แอบอยู่ คนเผ่าแถวนั้นบอกว่าในนั้นมันมีราชาแห่งแม่น้ำในแถบนี้ ไม่ควรที่จะไปยุ่งหรือเข้าไปใกล้กับมัน แต่นั่นแหละครับ สไตล์ขององค์กร scp ก็ไปไล่ล่าและจับมันมาจนได้ เจ้า scp หกแปดสอง นี้นะครับเป็นลักษณะสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ บางก็ว่ามันมาจากต่างมิติ บางก็ว่ามันเป็นความผิดพลาดจากอะไรสักอย่างในจักรวาล เพราะมันมีความฉลาดสามารถเลียนแบบเสียงของมนุษย์ได้ สิ่งเดียวที่มันสื่อออกมานั่นก็คือ มันต้องการทำลายสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกนี้ และร่างกายของมันสามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่ได้ หากส่วนนั้นได้ถูกทำลายไปแล้ว นอกจากนี้ร่างกายของมันทนได้ทั้งกรดไฟระเบิด วิธีทำลายมันมีวิธีเดียวคือต้องทำให้มวลร่างกายสลายไปพร้อมกันในทีเดียวเลยนะครับ เพราะมันเคยมีครั้งหนึ่งร่างกายของมันเนี่ยถูกทำลายไปถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่แล้วครับ แต่มันก็ยังสามารถพูดคุยสื่อสารได้ปกติ ปัจจุบันมันถูกแช่ไว้ในกรดไฮโดรลิกในห้องขังพิเศษเพื่อไม่ให้มันหนีออกไปไหน ทางองค์กรได้กำชับกับคนในว่าห้ามพูดคุยกับมันเด็ดขาด เพราะมันอาจจะไปกระตุ้นให้มันโมโหแล้วออกอาละวาดได้ ซึ่งถ้ามันอาละวาดและหลุดออกไปนั้น กลัวว่าใครจะเห็นมันและความลับจะถูกเปิดเผย และผมก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า มันเคยพยายามหนีเนี่ยถึง สิบเจ็ด ครั้ง หลุดจากการกักกันเนี่ยได้ทั้งหมดถึง หก ครั้งเลยนะครับ และได้มีการบันทึกเสียงของมันเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่จับมันกลับมาได้ นี่คือเสียงสนทนาของ scp หกแปดสอง
Uh, now, why did you kill those farmers? If you don't talk now, we'll remove you from this attempt and place you back into... Pardon? Come on. Uh, speak up. Move the mic up closer.
They were.
The microphone only has so much gain. Move it closer to it. His throat's messed up, man. Look at it. He ain't...
They were disgusting.
Oh, no, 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 no. Get, get.